รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับเช่นเดียวคนต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับถูกแนะนำเรื่องราวมาจากคุณเมธปรเมศมีสมภพหรือเพจเมธเจ้าชายน้อยครับที่เขียนมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านแบ่งบุญสถานที่รับดูแลคนป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่ไร้ญาติกว่า สี่สิบ ชีวิตด้วยกันนะครับทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของคุณไพรัช บุรณวิจารณ์ซึ่งตอนนี้กำลังประสบปัญหาเพราะพิษโควิด สิบเก้า แต่กว่าจะมาเป็นบ้านแบ่งบุญแห่งนี้ต้องเจอกับอะไรมาบ้างชีวิตของคุณไพรัชถึงกับต้องเข้าสถานพินิจตั้งแต่วัย สิบสี่ ปีและยังต้องโทษจำคุกกว่า สอง ครั้งด้วยกันเรื่องราวในอดีตจะก่อให้เกิดบ้านแบ่งบุญได้อย่างไรมาติดตามเรื่องราวชีวิตของคุณไพรัช บุรณวิจารณ์วัย หกสิบแปด ปีได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณป้าไพรัชครับผมขออนุญาตเรียกคุณป้าไพได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ป้าไพครับบ้านแบ่งบุญที่เนี่ยครับป้าไพมีมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบเก้าปีแล้วนะ
ป้าไพอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หกสิบแปด
เท่ากับว่าครึ่งหนึ่งของชีวิตป้าไพก็คือทำบ้านแบ่งบุญ
ให้หมดเลย
เกิดมาจากอะไรครับทำไมถึงมีบ้านแบ่งบุญขึ้นมาครับ
ก็ฟังวิทยุรายการท่านจันทร์ท่านจัดรายการทุกปัญหาชีวิต ฟังเสร็จมีอยู่วันหนึ่งท่านจะเปิดบ้านหยดน้ำใจแบ่งปันเพื่อน ถ้าใครจะเป็นอาสาสมัคร ซึ่งมาดูแลคนป่วย ให้มาสมัครได้ที่มูลนิธิเพื่อนช่วยเพื่อนเราก็โทรเข้ามาเลยก็ประกาศชื่อเราออกมาปุ๊บอุ้ยดีใจมาก มันเป็นช่วงชีวิตที่เราเราคิดว่าอู้มันเฮ้ยทำไมมันพลิกมากเลยวะเคยอยู่กับสิ่งที่สวยงาม เราเป็นเจ้าของร้านภัตตาคารมีนักร้องมีอะไรเงี้ยต้องมาอยู่แบบคนป่วยนอนแล้วถ่ายกลิ่นนี่แล้วต้องทำคนเดียวได้อยู่คนเดียว เรานึกไม่ถึงว่าเฮ้ยเรามีคุณค่าขนาดนี้เลยเหรอแล้วพอเขามีเราอะทุกคนเรียกแม่เป็นอะไรที่แบบเราไม่เคยมีลูกนะเรารู้สึกอู้นี่เราเหรอ
ฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
ชีวิตป้าไพก่อนหน้านี้เจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง
ตอนที่อายุสิบสามตัวดำดำแกนแกนผอมๆอ่ะไปเล่นตามป่าตามอะไรเนี่ยเหมือนเราเลยรู้ไม่ค่อยทันคนผู้ชายเนี่ยเขามาชอบพี่สาวแต่แล้วเขาผิดหวังจากพี่สาวเขามาหลอกเราจะพาไปหาพี่สาวตอนนั้นพี่สาวแต่งงานไปอยู่จังหวัดพังงาไปกับเขาไปเขาพาไปแค่ประจวบพาไปขายซ่อง เราไม่ยอมนะเขามีวิธีหลายอย่างที่ต้องทำให้เรายอมเราก็ยอมนะยอมตั้งแต่นั้นก็ยอมเป็นเด็กดีจนก็เป็นปีนะเขาใช้ให้ออกไปซื้อกับข้าวโอ้เชื่อไหมวันแรกที่ได้ออกจากรั้วประตูตรงนั้นคิดอยู่ตลอดเวลาว่าถ้ากูได้พ้นประตูตรงนี้กูจะไม่ย้อนกลับเข้ามาอีกเลย เขาให้มาซื้อกับข้าวร้อยห้าบาทมันอยู่หลังบขสเราก็เลยวิ่งขึ้นรถเลยหนีไปภูเก็ต
ตอนนั้นที่เราโดดขึ้นรถมาทำไมเราถึงไม่คิดกลับบ้านครับตอนนั้น
ชีวิตมันมาแล้วนะถ้าเราไม่ได้ดีเราจะไม่กลับบ้านเด็ดขาดพอลงจากรถที่บขสภูเก็ตนะก็มองไปเห็นโรงแรมมันจะมีผู้หญิงเนี่ยที่เขาหาตังค์อะนะ
นี่คือโรงแรมไม่ใช่ซ่อง
โรงแรมโรงแรมโรงแรมและ
ไม่ใช่ซ่องใช่ไหมครับซ่องกับโรงแรมนี่ต่างกันใช่ไหมฮะ
ต่างกันมาก
แต่ถ้าเทียบแล้วคือค้าประเวณีเหมือนกัน
ใช่ค่ะแต่เราไม่ต้องถูกบังคับทำเพื่อความอยู่รอดนะก็ไม่ถึงเดือนนะรุ่นพี่เนี่ยพาไปเที่ยวบาร์เฮ้ยอยากเป็นนักร้องอ่ะ
เราได้เห็นโลกมากขึ้นแล้ว
เออเราได้เห็นโลกภายนอกเจ้าของบาร์ชื่อยูซีดก็เข้าไปหาไหว้เขาที่ตักเลยเขานั่งอยู่หนูอยากเป็นนักร้องร้องได้เหรอได้หนูร้องเพลงได้เขาบอกให้มันร้องที่นี่ไหมให้วันละร้อย
ทำเป็นนักร้องอยู่ที่นั่นนานแค่ไหนครับ
หลายปีอยู่นะ
และระหว่างนั้นคือเราก็เก็บตังค์ไปด้วย
ใช่
แล้วมีความตั้งใจจะกลับบ้านบ้างไหมครับตอนนั้น
ปีนั้นน่ะรู้สึกจะอายุสิบเจ็ดพ่อแม่พี่น้องอ่ะไม่มีเขาเลยว่าเราจะกลับบ้าน
เขาตามหาไหมครับ
ตาม
แต่ด้วยความสมัยก่อนนะฮะเทคโนโลยีเอ่ย
สมัยนี้
การตาม
ถ้ามีเฟซมีอะไรป่านนี้ก็เจอตั้งนาน
เขาคิดว่าเราเนี่ยคงหายแล้วก็เหมือนแล้วก็ตายแล้วเราเดินเข้าบ้านไปช็อตนั้นคือวันที่
ตายแล้ว พูดไม่ถูก วิ่งไปกอดพ่อกับแม่
อืม
เหมือนกับชีวิต พูดอะไรไม่ออกอ่ะแกก็ยืน แม่พูดคำแรกมาคำหนึ่งว่า ลูกแม่กลับมาแล้วเหรอ
แล้วพ่อกับแม่เนี่ยพอเห็นหน้าป้าไพปุ๊บอะครับเขาถามไหมว่าหายไปไหนมาลูก
พ่อกับแม่ไม่เคยถามสักคำ
แล้วตัวป้าไพเองก็ไม่ได้อยากจะบอกไม่ได้อยากจะเล่าให้พ่อแม่ฟังเรื่องนี้
ไม่อะ ไม่อะที่เขาไม่ถามความหมายก็คือเขาไม่อยากตอกย้ำลูกเขา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา เซเว่น อีเลฟเว่น
ไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความ
จากวันนั้นที่ออกจากบ้านไปเราก็บอกว่าถ้าไม่ได้ดีจะไม่กลับบ้าน
อือฮึ
จนได้กลับบ้านตอนอายุสิบเจ็ดทำไมป้าไพถึงได้เข้าสถานพินิจไปตกระกำลำบากอย่างนั้นอีกได้ยังไงฮะ
ได้กลับบ้าน เนาะคนสวยเนาะ เป็นนักร้องด้วย
กลับมาร้องเพลงที่บ้าน
ใช่ที่นครสวรรค์แขกก็ชอบเรียกไปตั้งโต๊ะอย่างนี้หุ่นดีๆเงี้ยขอเอาสักทีจะไม่ลืมพระคุณเราก็หันฟับเลย
ที่ที่นครสวรรค์
มึงไงโดนตบ
เราโดนตบ
อืมขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปเอาปืนที่บ้านเอามายิงเลย
ณตอนนั้นคือมันเดือดดาลมากถูกไหมครับ
อืม โหถูกกดขี่ทางเพศที่มันเจ็บมากที่สุดก็คือคำดูถูกแล้วก็ ทำร้ายร่างกาย
เราเข้าไปอยู่ในสถานพินิจเนี่ยนานไหมครับถึงได้ออกมา
ก็ประมาณสามปีกว่านะสู้ความคือเล่าให้ศาลฟังหมดเลยถ้าลูกของท่านถูกข่มเหงรังแกแบบนี้ท่านจะทำยังไง
สรุปสามปีชนะคดี
ชนะ
ทำไมถึงยังมีเรื่องราวที่วนเวียนย้อนกลับไปอีกถึงสองครั้งอะครับ
ประมาณนี้แหละผู้ชายมาลวนลามพูดจาแบบดูถูกเหมือนกับว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นนักร้องจะเอาเมื่อไหร่ก็ได้มีปากมีเสียงกันแล้วเราก็คนแบบเหมือนถูกกดขี่มาเยอะเรื่องนี้ปุ๊บมันจะปี๊ดขึ้นสมองเลยมันเหมือนกับว่าเราจะถูกกดขี่เรื่องแบบนี้อยู่อยู่ตลอด
มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณป้าต้องเสียคนที่คุณป้ารักมากๆเกิดอะไรขึ้นครับผมในตอนนั้น
ท่านเป็นปลัดจังหวัดนะมาหาเกือบทุกวันแหละท่านบอกแต่งงานกันเถอะฉันก็เลยบอกว่าฉันมีพี่สาวกับพี่ชายอยู่นครสวรรค์ไปบอกพี่บอกน้องเหมือนบอกพ่อบอกแม่พ่อแม่ตายหมดแล้วเหลือพี่กับน้องท่านก็บอกไปสิแล้วฉันขับได้ไม่นานนะฉันก็ทำรถคว่ำทำไมกูไม่ตายซะมันเป็นอะไรที่แบบหัวใจสลายอ่ะ
ก็คือปลัดเสีย
เสียคาที่เลยบอกกับตัวเองว่าเนี่ยทุกอย่างมันคือวิบากกรรมกรรมมันจะกลับมาหาเราเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่เรามาทำบ้านแบ่งบุญเพราะเราคิดว่าการที่เราทำกรรมทำเวรกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันอาจจะมีช่องทางลดวิบากกรรมนั้นๆลงได้บ้างหรืออย่างน้อยบ้านปลายชีวิตเราเราได้มีคุณค่าเราได้ช่วยคนให้เขาได้มีความสุขมีข้าวกินแม่วันนี้อยากกินแกงส้มทำให้กินแม่หนูไม่มีเสื้อใส่เราสามารถที่ support ทุกอย่างได้
ปัจจัยสี่ครบ
ใช่นี่คือการให้
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียง
คนที่แนะนำเรื่องราวเรื่องนี้ที่ทำให้ทางรายการและทีมงานผมเดินทางมาณบ้านแบ่งบุญต้องขอสวัสดีพี่เมธด้วยนะครับผมพี่เมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เมธเจ้าของเพจเจ้าชายน้อย
สวัสดีครับ ครับ
พี่เมธมาเจอบ้านแบ่งบุญมารู้จักป้าไพได้ยังไง
น้องผู้หญิงท่านหนึ่งส่งเรื่องราวมา พอดูภาพนิ่งปุ๊บเออน่าสนใจนะ แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ พอเรามาเห็นสภาพบ้านตอนแรกก่อน คือมีคนป่วยอยู่ทำไมสภาพโทรมเก่าอย่างนี้
ที่เราเห็นเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งผนังที่มันมิดชิด
ใช่ พอเราเข้ามาสัมผัสเนี่ยความเป็นอยู่ของหลาย ๆ ชีวิตนะฮะค่อนข้างลำบาก เตียงด้านซ้ายมือที่เราเห็นเนี่ยเป็นคุณลุงกับคุณยายนอนอยู่ป้ายรถเมล์เลยคุณแม่เขาเห็นเขาก็เลยไปรับมาอยู่ที่นี่
ไปเอามาเอาคนมาไม่มีหลักฐานไม่มีบัตรประชาชนประชาชนก็บอกไปเก็บมา
เพราะบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยจะมีเรื่องราวติดคุกไม่กล้าช่วยแล้ว
โอ้โห เอาเอาเอาติดก็ติด
ป่วยเป็นอะไรกันซะส่วนใหญ่ครับที่นี่
ส่วนใหญ่กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ที่เมื่อกี้เห็นคือพิการทางสมอง
อัมพฤกษ์อัมพาต
พิการทางสมอง
พิการทางสมองคนชราไม่มีบ้านอยู่ลูกหลานไม่รู้ไปไหนหมดแล้วอยู่ตามโรงพยาบาลของรัฐต่างๆ
ครับ
ผมตกบันไดมาครับ กระดูกคอแตกครับ มาอยู่ที่นี่สองปีกว่าแล้วครับ ทางโรงพยาบาลส่งมาครับ ลุกนั่งได้อย่างเดียวเดินไม่ได้เลยครับ ไม่มีเลยครับญาติพี่น้องครับ ถ้าคนไหนไม่มีญาติก็ไม่เก็บตังค์ครับ
ลูกชายพามาค่ะเขาไม่มีคนดูแลค่ะเขาภาระเขาเยอะค่ะ ลูกเขาเยอะเขาก็มาดูแลแม่ชีทุกอาทิตย์นะคะเขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้แม่ชีฉันนะคะ
ร่างกายผมขาอ่อนแรงครับผมกระดูกทับเส้นท่อปัสสาวะใส่สาย Foley cath อยู่ครับญาติพี่น้องเสียไปหมดแล้วครับไม่มีเหลือใครแล้วครับ
มีหน่วยงานรัฐก็คือโรงพยาบาลรัฐเอามาฝากไว้ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ
อืมเยอะส่วนใหญ่ด้วยส่วนมากด้วย
ส่วนมากด้วย
น้องเนี่ยอยู่มาตั้งแต่ห้าขวบนะ
น้องคนนี้เหรอครับ
อืม
ไปชนแล้วลูก
เนี่ยเขาเดินเขาตาไม่เห็นนะเขาตาไม่เห็น
อ๋อต้องพาน้องไป
เออเขาตาไม่เห็นเขาตาไม่เห็น
พาน้องพาน้องไปทางที่ตาเห็นหน่อย
เออตาเขาไม่เห็น
พี่ท็อปทราบไหมครับว่ารายจ่ายแต่ละวันของที่เนี่ยครับ
ครับ
ห้าพัน บาทเวลาที่เนี่ยมีคนเสียชีวิตพระภัยก็เอาเงินส่วนตัวเงินที่มีเนี่ยไปทำศพให้อีก
จบหนึ่งห้าพันเปิดปีแรกๆตายวันสี่ห้าคนด้วยณปัจจุบันนี้ตายวันหนึ่งสองสามก็ยังมีเลย
เคส แล้วเฉลี่ยแล้วหนึ่งเดือนมีคนเข้ามาใหม่อะครับ
ก็เป็นสิบอะ
อย่างกระแสที่เกิดขึ้นนะคุณแม่มีคนเห็นว่าคุณแม่ทำร้ายคนป่วยตรงนี้เสียงดังก่อเชื้อโรคล่าสุดที่เป็นข่าวคือเอาคนป่วยไปทิ้งมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
นั่นมันก็เป็นเหตุผลของเขาคนพูด
ครับ
เราก็ไม่ไปแย้งหรอกว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่จริง
ครับ
เอาเท่าที่คุณเห็นเนี่ยมีคนร้องไหมเนี่ยในคนป่วยในบ้านเนี่ยแล้วคุณเดินถามคนป่วยทุกคนว่าถูกทำร้ายถูกโดนตีไหมทุกวันนี้คุณอยู่ในบ้านแบ่งบุญคุณรู้สึกเป็นยังไงคุณถามแล้วคนป่วยอาจไม่บอกฉันออกไปข้างนอกก็ได้ถามคนป่วยอย่าถามฉัน
ครับ
อันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีไม่มีการทุบตีไม่มีอะไรการเตือนการสอนอาจจะว่ามั่งอะไรมั่งแต่ก็ไม่ถึงกับหยาบคายมากมายแต่อาจจะเสียงดังเพราะแกเป็นคนเสียงดัง
ก็มาอยู่นี่สองปีแล้วค่ะไม่มีค่ะการตบตีค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะสบายดีค่ะ
แต่เรื่องไปทุบตีอะไรผมไม่เห็นไม่รู้ไม่เคยเห็นจริงๆป้าผมยังไม่เคยว่าเลยนะ
คุณแม่ไม่เคยตีใครเลยเสียใจครับเพราะว่าแม่เขาทำดีมาตั้งยี่สิบเก้าปีแล้วยังมาถูกโจมตีอย่างนี้อีก
แล้วอย่างถ้ามีคนมาบอกคุณแม่ว่าเอาคนป่วยมารับเงินบริจาคมาหากินกับคนป่วยอันนี้คุณแม่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
เราไม่รู้สึกอะไรนะเพราะว่าในการบริจาคเราไม่เคยขอเขามาเห็นไปบอกคุณต่อบอกคนนั้นต่ออุ้ยที่บ้านแบ่งบุญเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอุ้ยฉันอยากทำบุญคุณก็โอนมาเราไม่เคยขอบริจาคจากใครแม้แต่บาทเดียวที่เราอยู่ทุกวันเนี้ยเพราะกองทุนหน่วยงานหรือกองทุนของรัฐไหมหรือใครเป็นแบ็คอยู่ข้างหลังไหมเราไม่มีอ่ะเราใช้เงินส่วนตัวในกระเป๋าเราทำทุกบาททุกสตางค์
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา
ผมทราบมาอย่างหนึ่งคุณแม่เล่าให้ผมฟังว่าทองในหีบเขาสองหีบหมดไปแล้วด้วย
ทองสองกล่องเนี่ยเนี่ยขายทำบ้านหลังเนี่ย
ไม่เหลืออะไรเลยสร้อยแหวนเงินทองทำไมแม่ถึงทุ่มขนาดนั้นคนเหล่านี้คือญาติก็ไม่ใช่ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
เราคิดต่างกันไงแม่คิดว่าการที่แม่ทำอยู่นี่คือบุญแล้วก็การที่เขาเอาคนป่วยมามาทิ้งให้กับแม่นั่นเขาเอาบุญมาให้แม่นะมันเป็นสะพานอย่างหนึ่งที่เรากำลังสร้างสะพานบุญ ย้อนหลังไปสิบปียี่สิบปีเราเคยทำสิ่งใดๆไว้เวรกรรมพวกนี้แล้วเราไม่สร้างบุญขึ้นมาเพื่อให้เป็นกำแพงให้กรรมนั้นน่ะมันมาช้าลงหน่อยเราน่าจะทำไม่ใช่เหรอคุณอาจคิดว่าอันนี้เป็นเวรเป็นกรรมแต่เราคิดว่าอันนี้มันเป็นบุญ
มีค่ะแต่ว่าเขาทำงานเราก็เลยไม่อยากจะเป็นภาระเขาเพราะการดูแลคนป่วยนี่เหนื่อยเหนื่อยมากกว่าทำงานก็อยู่อย่างนี้ไม่เหงาค่ะ
ก็สบายดีค่ะกินอิ่มนอนหลับใจดีค่ะคุณแม่ไพรัชค่ะ
คุณแม่เขาดูแลดีกินอิ่มนอนหลับแล้วก็อยากได้อะไรก็บอกกับคุณแม่คุณแม่ก็ไปหาซื้อให้
คุณแม่เขาทำได้ยังไงไม่รู้เนี่ยท่านต้องเป็นยอดมนุษย์เลยอดทนอึดมากเลย
แม่ไพรัชแกก็เหมือนแม่คนหนึ่งแกมีความเมตตาสงสารอะไรเงี้ยถือว่าเป็นพระคุณอย่างมหาศาลครับ
ทุกวันนี้แม่อยู่กับคนป่วยความสุขของแม่อยู่ตรงไหน
นี่ไงการที่ให้คนป่วยกินเขาได้กินอิ่มนอนหลับคือความสุขที่เราสามารถหยิบยื่นให้ได้ปัจจัยสี่ทุกอย่างเราให้ได้สิ่งนั้นคือความสุขของเราแต่ถ้าไม่พอใจสิ่งที่ไม่ได้เขาก็ไปว่าเราด่าเราลับหลังนั่นเราก็ต้องให้นะ ให้อภัย
อืม
ช่างเขาเหอะ
ครับ
สงสารคุณแม่ครับเหนื่อยเช้ามาก็ต้องทำกับข้าวให้พวกเรากินวันหนึ่งสามมื้อครับ
สบายใจมากเลยครับเรื่องกินอยู่ที่นี่และแม่เขาเลี้ยงดีมากครับ
ก็สบายดีฮะอาหารครบทุกมื้อครับแม่ก็ทำกับข้าวทุกมื้อไม่เคยขาดแม้แต่มื้อเดียวนะ
เขาอยู่ที่นี่เขาใส่แพมเพิร์สให้ต้องมีคนป้อนข้าวให้ก็ตอนนี้แข็งแรงดีแล้ว
ถ้ามีบ้านแบ่งบุญอยู่นะฮะดิฉันอยากจะอยู่ตลอดไปค่ะเพราะดิฉันไม่รู้จะไปไหนแล้วค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉัน
ก็มาช่วยทำอาหารทุกอาทิตย์แม่ทำคนเดียวไม่มีใครช่วยอะไรเงี้ยถ้าว่างผมก็จะไปช่วยทำผู้หญิงคนเดียวอะครับทำทุกอย่างในบ้านหลังนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมว่างผมมาช่วยดีกว่าแค่รู้สึกว่าผมได้ให้เงี้ยผมก็รู้สึกมาตลอดนะครับว่าผมมีความสุข
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่เมธข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเนี่ยเอามาช่วยแล้วทุกครั้งที่พี่เมธมาพี่เมธก็จะมีของพวกนี้ติดไม้ติดมือด้วยตลอด
ใช่ใช่
ถูกไหมครับแม่ครับเรารู้สึกว่าจริงๆคนเราชีวิตมันมีสิทธิ์ที่จะก้าวผิดพลาดได้ขึ้นอยู่กับว่าพอเราผิดพลาดไปแล้วเนี่ยจุดที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยเราจะหักชีวิตไปทางไม่ดีเลยหรือทางดีแม่เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้รู้ว่าเราสามารถเลือกทางเดินชีวิตเราเองได้ถึงแม้ว่าเราจะเคยผิดพลาดมาลูกเข้าใจแล้ววันนี้เข้าใจหมดเลยครับเห็นกับตาแล้วแบบเข้าใจคำนี้คืออย่างที่ผมมาเห็นวันนี้นะครับใช้คำว่าอย่าทิ้งกันที่แห่งนี้บ้านแบ่งบุญเนี่ยนะครับที่จังหวัดปทุมธานีเนี่ยนะฮะไม่ค่อยได้มีใครมาตอนที่ผมเข้าไปพูดคุยกับผู้ป่วยที่อยู่ด้านในนะครับบางคนถึงกับร้องไห้เวลาที่มีคนมาเยี่ยมเขาทั้งทีเขาดีใจมากรู้สึกว่ามีกำลังใจที่อยากจะอยู่ต่อ
ดีใจ ลงมาเยี่ยมไม่เคยมีใครมาเยี่ยมนะผมไม่มีญาติพี่น้องเลยครับ ไม่มีบ้านไม่มีอะไรทุกอย่าง อุ่นใจครับ แม่เลี้ยงดีครับ
ใครก็ได้ครับที่มาเยี่ยมไม่ต้องมีเงินก็ได้คุณแค่มีใจมาทำให้เขามีความสุขสามารถมาได้นะครับที่บ้านแบ่งบุญนะครับคนที่สู้ชีวิตแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยทางรายการขอมอบเงินสนับสนุนให้ หนึ่งหมื่น บาทครับแม่ไพ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญ
ใครนะครับที่อยากจะร่วมทำบุญหรือช่วยเหลือนะครับบ้านแบ่งบุญแห่งนี้สามารถส่งมาได้ตามเลขบัญชีที่ขึ้นด้านหน้าจอนี้เลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยทำบุญกันได้นะครับส่วนใครที่ปัจจัยอาจจะแบบไม่สะดวกแต่สะดวกที่จะมาสร้างความสันทนาการสร้างความสุขให้กับบ้านแบ่งบุญแห่งนี้สามารถเดินทางมาได้ search เลยบ้านแบ่งบุญคลองแปดนะครับและต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ทำให้เราได้มาแบ่งบุญร่วมกันนะครับต้องขอขอบคุณ ซี พี และ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับผมที่ทำให้เรามาเจอคนสู้ชีวิตเพื่อคนอื่นแบบแม่อีกหนึ่งคนนะครับผมต้องขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับอยากจะเขียนอยากจะแชร์มาแบ่งปันนะครับสามารถเขียนมาบอกที่รายการของเราได้นะครับขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ที่ตู้ปนสิบห้าปนสปักเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับผมหรือเข้าไปที่หน้าแฟนเพจ Facebook ของเราและส่งเรื่องราวมาได้เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับแบ่งทุกความรักให้กันเหมือนการแบ่งบุญขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับแล้วไปติดตามพี่เมธได้นะครับในแฟนเพจของเขานะครับชื่อว่าเมธเจ้าชายน้อยนะครับจะมีเรื่องราวดีๆแชร์เกี่ยวกับจิตอาสาอยู่ตลอดเวลานะครับวันนี้ผมแม่ไพรและพี่เมธต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
ตราบใดที่แม่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็จะขอทำบ้านแบ่งบุญให้ดีที่สุด จนกว่าจะหมดลมหายใจสุดท้าย ขอขอบคุณ ซี พี และ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยค่ะ ที่ได้ให้กำลังใจ และมอบความรัก ความเมตตา ความอบอุ่น และทุนในการดูแลผู้ป่วย กราบขอบพระคุณมากค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ไพรัช บูรณวิจารณ์
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ